สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูบัวนะคะ ไม่เจอกันหลายวัน คิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะ
เด็กๆอยู่ที่บ้านคุณนางอยากรู้จังเลยว่าเด็กๆทำกิจกรรมอะไรกันบ้างเอ่ย
ค่ะคุณครูหนุ่งหนิงเป็นห่วงเด็กๆทุกคนนะคะ อยากให้เด็กๆทุกคนรักษาสุขภาพหมั่นล้างมือบ่อยๆ ถ้าออกนอกบ้านอย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ
คุณครูกุ้งอยากจะบอกเด็กๆว่าท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านรองออยก็ฝากความห่วงใยมาให้เด็กๆ ผ่านคลิปวิดีโอนี้เช่นเดียวกัน ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ เด็กๆที่น่ารักของผอ.นะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ผอ.มีโอกาสได้พบปะและก็พูดคุยกับลูกๆนะครับ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยหรือที่เด็กๆรู้จักว่าโควิด สิบเก้า นี่แหละ ทำให้เด็กๆเนี่ยได้ไป เรียนที่บ้านได้ปิดโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเราก็ปิด นะเราจะเปิดอีกครั้งหนึ่งคือวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ในขณะที่เด็กๆได้อยู่ที่บ้านเนี่ยคุณครูก็จะนะได้มีการบ้านนะไปให้เด็กๆได้เรียน จะมีคลิป วิดีโอหรือมีการเรียนการสอนที่หนูๆได้อยู่ที่บ้าน โดยให้คุณพ่อหรือคุณแม่หรือคุณตาคุณยายนะครับ ก็คอยคอยสอนหรือดูแลหนูๆไปก่อน อ่า คุณครูขอให้เด็กๆทุกคนเนี่ยตั้งใจ เล่าเรียนในสิ่งที่คุณครูได้มอบนะในภารกิจให้หนูๆได้เรียนที่บ้านนะครับ แล้วก็อย่าดื้อนะครับ เตรียมตามปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันอย่างดีนะครับ ใส่แมส ล้างมือ แล้วก็เว้นระยะห่าง นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เราก็มาเรียนที่โรงเรียนกันใหม่นะครับ คุณครูแล้วก็ผอ.ก็จะไปต้อนรับหนูๆที่ชั้นเรียนนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ รองอยนะคะจำกันได้ไหมเอ่ย ช่วงนี้เด็กๆเรียนอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้างคะ รองอยก็มีความรักความห่วงใยมาฝากเด็กๆทุกคน ให้รักษาสุขภาพ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อุณหภูมิลดลงทำให้อากาศหนาวเย็นมากขึ้น ขอให้เด็กๆทุกคนสวมเสื้อผ้าหนาๆ เวลานอนต้องห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ แถมช่วงนี้ยังมีเจ้าเชื้อไวรัสโคโรนาที่กำลังแพร่ระบาดอีกครั้ง ขอให้เด็กๆทุกคนหมั่นล้างมือและสวมแมสทุกครั้งเวลาก่อนออกจากบ้านนะคะ ด้วยความรักและความห่วงใยจากท่านรองออยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีคุณครูท่านอื่นๆ ฝากความคิดถึงและความห่วงใยมาถึงเด็กๆเช่นเดียวกันค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีใครกันบ้างนะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ช่วงนี้ให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำงานอยู่ที่บ้านและอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคุณครูเจี๊ยบนะคะ ก็ยังคงคิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะ ช่วงนี้เด็กๆเรียนอยู่ที่บ้านขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูแจ๋วนะคะ อยู่ที่บ้านอย่าลืมทานข้าวดื่มนมให้ตรงเวลาด้วยนะคะ คุณครูเป็นห่วงค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน คุณครูกรณ์นะคะ เด็กๆอยู่บ้านคิดถึงคุณครูกันไหมเอ่ย เปิดเรียนนี้เจอกันนะ
สวัสดีค่ะเด็กทุกคน คุณครูก้อยนะคะ หยุดเรียนหลายวัน เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ ทำการบ้านกันบ้างหรือเปล่า ช่วงนี้อากาศเย็นรักษาสุขภาพด้วยนะคะ คุณครูก้อยเป็นห่วงค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูปุ๋ยนะคะ อยู่ที่บ้านเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านบ้างหรือเปล่า ส่งรูปมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ คิดถึงนะ
สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยวันเด็กวันครูนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันเด็ก จากคลิปวิดีโอที่ส่งไปให้คราวที่แล้ว และในโอกาสวันครูที่จะมาถึง สิบหก มกราคมนี้ คุณครูกุ้งมีคำคล้องจองวันครูมาฝากเด็กๆทุกคนค่ะ มาฟังกันเลยค่ะ คำคล้องจองวันครู ผู้แต่งสันทนากลิ่นชั้น วันครูปีนี้ เด็กดีจงจำ ต้องไม่ลืมคำ พร่ำสอนของครู สอนให้อ่านเขียน ภาคเพียรเรียนรู้ เชื่อฟังคุณครู รอบรู้วิชา หนูจะจดจำ คำที่สอนมา หนูมีปัญญา เพราะว่ามีครู หนูขอกราบกราน ให้ท่านรับรู้ ขอกราบคุณครู ผู้มีพระคุณ เด็กๆทุกคนคะ คุณครูกุ้งอยากจะให้ลองฝึกพูดตามคุณครูนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ วันครูปีนี้ เด็กดีจงจำ ต้องไม่ลืมคำ พร่ำสอนของครู สอนให้อ่านเขียน ภาคเพียรเรียนรู้ เชื่อฟังคุณครู รอบรู้วิชา หนูจะจดจำ คำที่สอนมา หนูมีปัญญา เพราะว่ามีครู หนูขอกราบกราน ให้ท่านรับรู้ ขอกราบคุณครู ผู้มีพระคุณ เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน คุณครูกุ้ง มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆนะคะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
กุ๋งกิ่งไปโรงเรียน เรื่อง มนฤดีทองกรอย ภาพ นพดล กำจรไพศาล เอกอีเอกเอกไก่โก่งคอขัน ดวงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า กุ๋งกิ่งงัวเงียตื่นนอน เอาหน้าซุกหมอนขอนอนต่ออีกหน่อยน่า แม่ปลุกลุกเถอะกุ๋งกิ่ง ขี้เซาจริงๆเลยนะลูกจ๋า รีบตื่นล้างหน้าแปรงฟัน วันนี้วันสำคัญจำได้ไหมจ๊ะ กุ๋งกิ่งตื่นขึ้นทันใด พลันนึกขึ้นได้วันเปิดเทอมนี่นา รีบล้างหน้าแปรงฟันเร็วไว ใส่ชุดนักเรียนใหม่เอาแป้งทาหน้า ปีนปีนเสียงแตรรถดัง รีบวิ่งหน้าตั้งไปก่อนนะแม่จ๋า ตื่นเต้นวันเปิดเทอมใหม่ กุ๋งกิ่งดีใจยิ้มแป้นเริงร่า กุ๋งกิ่งเดินเข้าประตู สวัสดีค่ะคุณครูหนูมาแล้วค่ะ เข้าแถวร้องเพลงชาติไทย ออกกำลังกายยืดแขนเหยียดขา เจอเพื่อนใหม่น่ารักนิสัยดี ชวนกันระบายสีศิลปะหรรษา เล่นสนุกกลางแจ้งตอนสาย เล่นทรายปีนตะข่ายไม้ลื่นชิงช้า ใกล้เที่ยงล้างมือสะอาดสะอ้าน กินข้าวกลางวันอ้ำอร่อยดีจ้า เสร็จแล้วล้างหน้าแปรงฟัน เปลี่ยนชุดนอนสีหวานปะแป้งเต็มหน้า นั่งล้อมวงตรงหน้าคุณครู คุณครูขาพวกหนูอยากฟังนิทานหรรษา คุณครูใจดีเล่านิทาน เรื่องราวสนุกสนานของเหล่านางฟ้า ได้ฟังนิทานแสนสุขใจ กุ๋งกิ่งหลับสบายสายลมพัดมา ตื่นนอนตอนใกล้บ่ายคล้อย เก็บที่นอนเรียบร้อยผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณครูเปิดเพลงแสนสนุก กุ๋งกิ่งรีบลุกยักย้ายซ้ายขวา ชวนเพื่อนๆมาเริงระบำ ลองเล่นเต้นรำลันลันลันลา เก็บของเตรียมตัวกลับบ้าน สนุกสนานทั้งวันกุ๋งกิ่งยิ้มร่า ขึ้นรถยิ้มแย้มแจ่มใส โรงเรียนจ๋าบ๊ายบาย พรุ่งนี้มาใหม่จ้า
จากนิทานที่เด็กๆได้ฟังจะเห็นว่ากุ๋งกิ่งชอบและก็มีความสุขที่ได้มาโรงเรียน เพราะว่าที่โรงเรียนมีเพื่อนๆและก็มีคุณครูที่ใจดีคอยเตรียมกิจกรรมที่น่าสนใจไว้ให้เด็กๆ คุณครูทุกท่านก็เช่นกันค่ะ คิดถึงเด็กๆนะคะ และหวังว่าอีกไม่กี่วันเด็กๆจะได้มาโรงเรียนพบกับเพื่อนๆและคุณครูเหมือนกับกุ๋งกิ่งนะคะ
วันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย